สิ่งที่เขาโฟกัสในตอนนี้คืออะไร ขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ Strength นะคะ พลังงานของคนราศีสิงห์ หกดาบ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม เจ็ดไม้ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ห้าไม้ พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ แล้วก็คิงถือเหรียญ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุไฟ คนธาตุดินนะคะ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง มีเหตุผล มีความนิ่ง มีความหนักแน่น มีความใจเย็น ประนีประนอมนะคะ ประสานงานเก่ง เป็นคนกลางนะคะ เป็นตัวกลางในการเชื่อม คนหนึ่งกับคนหนึ่ง งานหนึ่งกับงานหนึ่งได้เป็นอย่างดี มีความพยายาม เป็นคนที่สู้ไม่ถอยนะคะ ปัญหาอุปสรรคอะไรเข้ามาสามารถรับมือแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งมากๆนะคะ แล้วก็มีความอดทน มีความพยายาม มีความตั้งใจ ไม่ ย่อท้อกับอะไรง่ายๆนะคะ ตอนนี้นะคะถึงแม้ว่าดูโดยรวมไม่ค่อยมีปัญหาอะไรชีวิตค่อนข้างจะเรียบง่ายนะคะ รับมือได้กับทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ในใจของคุณก็รู้สึกเหนื่อยเหมือนกันนะคะ ในตอนนี้กับสถานการณ์ที่เป็นอยู่นะคะ แม้ว่าจะดูเหมือนเรียบง่าย ดูเหมือนจะรับมือแก้ไขปัญหาได้ แต่ก็ปัญหาก็มีเข้ามาไม่ค่อยหยุดหย่อนสักเท่าไหร่นะคะ หรือว่าสิ่งที่จะต้องแก้ไขมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ไม่เคยหมดนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า คนที่อยู่ในใจของคุณ คนที่คุณอยากรู้ใจเขา เขาคือใครนะคะ เจ็ดเหรียญ พลังงานของคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน แฮงแมน พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก อัศวินถือไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู เจ็ดถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ แล้วก็ The Hierophant พลังงานของคนราศีพฤษภ มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ พลังงานของเขาอาจจะเป็นคนที่หัวโบราณหน่อยๆนะคะ เป็นคนคิดช้าคิดนาน คิดละเอียดรอบคอบ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ เป็นคนที่มีความขยัน แต่ว่าความขยันของเขา ความละเอียดรอบคอบของเขา บางครั้งอาจจะรู้สึกว่าช้าเกินไปสำหรับคุณ คิดนาน คิดเยอะ กว่าจะตัดสินใจได้นะคะ แต่เป็นคนที่ละเอียดมากๆ ละเอียดรอบคอบสุดๆนะคะ บางครั้งก็อาจจะดูเหมือนคนที่ตาต่อนยอนไปหน่อยนะคะ ไม่ค่อยทันใจคุณสักเท่าไหร่นั่นเอง เรามาดูกันว่าคนคนนี้ ตอนนี้เขากำลังโฟกัสในเรื่องอะไรอยู่ เรื่องที่เขาสนใจ เรื่องที่เขาให้ความสำคัญในตอนนี้นะคะ เป็นเรื่องอะไรนะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณในตอนนี้ บางทีอาจจะเป็นคนที่อายุเยอะกว่าคุณ แต่ลักษณะหรือบุคลิกเด่นก็คือ เป็นคนทำอะไรช้า คิดช้า คิดเยอะ คิดนานกว่าจะตัดสินใจได้นะคะ ไม่ค่อยทันใจคุณสักเท่าไหร่ หากว่าเรื่องที่คุณจะหงุดหงิดกับเขาน่าจะเป็นเรื่องความช้าของเขานั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าตอนนี้เขาโฟกัสในเรื่องอะไรนะคะ ความสำเร็จ การเฉลิมฉลอง การพบหน้า การพบเจอ คนรู้จักนะคะ ความอบอุ่น ความจริงใจ การดูแลนะคะ ความใจเย็นด้วยนะคะ มีน้ำใจด้วยนะคะ ปัญหาอุปสรรคบางสิ่งบางอย่างที่หาทางออกไม่ได้นะคะ เป้าหมายสิ่งที่เขารอคอย ตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะคะ แล้วก็สิ่งนี้ สิ่งนี้สำคัญสำหรับเขามากๆ จับไว้ถือไว้ เอาไว้ใกล้ตัวมากที่สุดเลยนะคะ สิ่งที่เขาโฟกัสในตอนนี้นะคะ บางทีอาจจะเป็นใครบางคน คนทางไกล อยู่ห่างไกลกัน แล้วก็มีความยุ่งยาก มีปัญหา มีอุปสรรค มีความเครียด เกิดขึ้นในการรอคอย ในการเฝ้าคอยนี้ สำคัญสำหรับเขามากๆ เขาอยากพบ เขาอยากเจอสุดๆนะคะ บางทีอาจจะเป็นพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุลม คนธาตุไฟก็ได้นะคะ เป้าหมายในการรอคอย คนที่เขารอคอย คนที่เขาโฟกัส คนที่อยู่ในใจของเขา ตั้งหน้าตั้งตารอคอยในครั้งนี้ สำคัญมากๆ นับคืนนับวันรอเลย แล้วก็มีความทรมานในการรอคอยนี้ด้วยนะคะ อยากปกป้อง อยากดูแล อยากใส่ใจ อยากอยู่เคียงข้าง อยากพบ อยากเจอ อยากมีช่วงเวลา อยากมีรอยยิ้ม เสียงหัวเราะด้วยกันนะคะ เป็นคนที่มีความสำคัญสำหรับเขามากๆ บางทีก็อาจจะเป็นพลังงานของคุณก็ได้นะคะ เพราะว่าคุณก็มีพลังงานของคนธาตุลมกับคนธาตุไฟเนาะ แล้วเขาก็คนที่อยู่ในใจของเขา ก็มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุลม คนธาตุไฟเหมือนกัน มีพลังงานของความห่างไกล ความไม่เข้าใจ ปัญหาประเด็น ความคาราคาซัง ความหวั่นไหว ความวุ่นวายในหัวใจนะคะ แล้วก็พลังงานของเขาตอนนี้เหมือนกับโสด ก็โสดไม่สนิท โสดมีคนในใจ โสดมีคนที่รอคอยนั่นเองนะคะ หากว่าคุณกับคนที่อยู่ในใจเป็นรักทางไกล หรือว่าเป็นรักที่มีปัญหา มีประเด็น มีการทะเลาะกันนะคะ เรื่องราวมีความคาราคาซังในความรู้สึกต่างคนต่างไม่แน่ใจว่าอีกฝ่ายรู้สึกยังไง คุณก็ปล่อยให้สถานการณ์ล่วงเลยไปก่อนในความไม่เข้าใจนี้ ในการทะเลาะกันนี้ก็พยายามที่จะหาทางออกเหมือนกัน แต่ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไง พยายามที่จะไม่ทะเลาะเพิ่ม ตัวเขาก็มีความนิ่งความเงียบ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคิดอะไร เพราะคุณก็คาดเดาอารมณ์ของเขาไม่ออก สิ่งที่เขาโฟกัสอยู่ในตอนนี้ก็คือคุณนั่นเองนะคะ ปัญหาที่คุณทั้งคู่ได้พบเจอ หรือว่าอาจจะเป็นความห่างไกลที่คุณทั้งคู่จะต้องแบกรับความคิดถึงความห่วงใยที่มีต่อกันนั่นเองนะคะ